สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนประถมวัยระดับชั้นอนุบาลสองของเรียน Piyabutsuksakorn นะคะ เจอกับครูแตงอีกแล้วนะคะ คุณครูปวินุสส่วนวรค่ะ วันนี้นะคะครูแตงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องภาพที่แตกต่าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครูแตงมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆนี่นะคะทายคำจากภาพ ดูสิคะว่าภาพที่ครูแตงเอามาให้เด็กๆเนี่ยจะเป็นคำว่าอะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ทายคำจากภาพ เดี๋ยวเด็กๆลองดูภาพต่อไปนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเด็กๆลองดูสิคะ ว่าภาพต่อไปนี้เนี่ย คือคำว่าอะไร ลองเอามารวมกันดูสิคะ คือคำว่า ฝาแฝดนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็นฝาแฝดคะ ดูภาพแรกค่ะภาพแรกนะคะคือฝา ภาพที่สองนะคะ เด็กๆลองดูสิคะ เห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงนะคะ มีหน้าตาที่เหมือนกันนะคะ เรียกว่าคู่แฝดหรือแฝดค่ะ เมื่อเอาสองคำมารวมกันนะคะ ก็คือฝาแฝดค่ะ แล้วฝาแฝดเนี่ยนะคะ จะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ เด็กๆดูภาพต่อไปนี้นะคะ ดูสิคะ ภาพคู่ฝาแฝด เด็กๆดูสิคะว่าจุดไหนเอ่ยที่ต่างกัน สังเกตดูให้ดีนะคะ ตรงไหนคะที่ต่างกัน เก่งมากค่ะ คือดวงตาที่ต่างกันค่ะ คนแรกนะคะมีดวงตาสีฟ้าค่ะ คนที่สองนะคะมีดวงตาสีดำ วันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้เรื่องภาพที่แตกต่างค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าภาพแรกคือภาพอะไร เด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะ ให้สังเกตภาพที่หนึ่งให้ดี แล้วดูภาพที่สองนะคะ ว่าส่วนไหนที่แตกต่าง ให้เด็กๆลองวงกลมเลยค่ะ วงกลมภาพที่สองนะคะ เด็กๆดูสิคะ เด็กๆหาเจอหรือยังคะ จุดไหนที่แตกต่าง เก่งมากเลยค่ะ รองเท้าค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆดูภาพแรกให้ดีนะคะ แล้วมาดูภาพที่สองค่ะ หาจุดที่แตกต่างให้เจอนะคะ จุดที่แตกต่างอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆวงกลมดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ สีของกระเป๋านั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพแรกให้ดีนะคะ แล้วมาดูภาพที่สอง หาจุดที่แตกต่างเลยค่ะ ฝึกทักษะการสังเกตนะคะ เด็กๆหาเจอแล้วยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ คืออะไรคะ ขนมปังค่ะ เด็กๆดูภาพแรกให้ดีนะคะ แล้วมาสังเกตภาพที่สองกันค่ะ ว่าส่วนไหนเอ่ยที่แตกต่าง เมื่อหาเจอแล้วนะคะ ลองวงกลมดูสิคะ ดูสิคะว่าตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีของขนมปังด้านหน้าจะแตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กดูภาพแรกนะคะ ภาพเด็กกำลังเล่นใช่ไหมคะ ดูภาพที่สองค่ะ เด็กๆเปรียบเทียบกันดูสิคะ ว่าส่วนไหนคะที่แตกต่าง หาจุดที่แตกต่างให้เจอนะคะ หาเจอแล้วเด็กๆลองวงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แตกต่างกันที่สีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ภาพแรกนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สอง เด็กๆดูภาพที่สองนะคะ ตรงไหนเอ่ยที่แตกต่าง วงกลมเลยค่ะ หาจุดที่แตกต่างให้เจอนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สุนัข เด็กๆดูสุนัขตัวที่สองสิคะ ส่วนไหนเอ่ยที่แตกต่าง หาเจอแล้วยังคะ ถ้าหาเจอแล้ว วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ ดูสิคะว่าคำตอบของเด็กๆตรงกับของคุณครูหรือเปล่า หาดูให้ดีๆนะคะ เปรียบเทียบกันดูนะคะ เจอแล้วยังคะ วงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ที่ลิ้นเห็นไหมคะ เส้นจะหายไป เด็กสังเกตภาพที่แตกต่างกันหนึ่งจุดกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูแตงจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะ สังเกตภาพที่แตกต่างกันสามจุดค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูภาพแรกให้ดีนะคะ เห็นไหมคะ ภาพแรกกับภาพที่สอง เด็กๆดูภาพที่สองนะคะ ภาพไหนที่แตกต่าง ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ เมื่อเด็กๆหาเจอแล้ว เด็กๆลองวงกลมดูสิคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ว่าจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เจอแล้วยังคะ เด็กๆหาเจอแล้วยังคะ มาดูจุดแรกกันดีกว่าค่ะ จุดไหนคะที่แตกต่าง เก่งมากเลยค่ะ เสาไฟค่ะ จุดที่สองค่ะ เสื้อเห็นไหมคะ เสื้อรูปที่สองไม่มีเบอร์เห็นไหมคะ รูปแรกจะมีตัวเลขสี่อยู่ รูปที่สองนะคะ ไม่มีตัวเลขค่ะ ต่อไปค่ะ จุดที่สาม รูปฟุตบอลค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพเด็กกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ แล้วมาดูภาพที่สองกันดูสิคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ภาพที่สองตรงไหนเอ่ยที่แตกต่าง ดูดีๆนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ มีใครหาเจอครบสามจุดแล้วบ้างคะ เจอแล้วยังคะเด็กๆ ดูสิคะ ตั้งใจดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวมาหาพร้อมๆกับคุณครูนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ อ่า ลายที่อ่างน้ำ เห็นไหมคะ จุดที่สองค่ะ ฟองสบู่ค่ะ จุดที่สาม ขวดออยค่ะ ต่อไปค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ภาพที่สอง ตรงไหนเอ่ยที่แตกต่าง เด็กๆวงกลมภาพที่สองนะคะ ดูสิคะ สังเกตดูจากภาพแรกค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ เอาภาพที่สองไปเปรียบเทียบดูนะคะ เจอแล้วยังคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ จุดที่หนึ่งคือ แก้มเห็นไหมคะ สีแก้มนะคะ จุดที่สองค่ะ สีแตกต่างกันนะคะ และจุดที่สามคือ เครื่องวิทยุค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะ ดูภาพแรกนะคะ แล้วดูภาพที่สองสิคะ เด็กๆเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าภาพที่สอง ตรงไหนเอ่ยที่แตกต่าง จากภาพแรก สังเกตดูให้ดีนะคะ มีตรงไหนบ้าง ที่แตกต่างจากภาพที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆหาเจอหรือยังคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้าง จุดที่หนึ่งค่ะ ไฟรถเห็นไหมคะ จุดที่สองค่ะ ประตูค่ะ และจุดที่สาม ก้อนเมฆค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้ดูง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เปรียบเทียบกันดูสิคะ ภาพที่สอง ตรงไหนเอ่ยที่แตกต่างจากภาพแรก เด็กสังเกตดูให้ดีนะคะ ฝึกการสังเกตดูสิคะ ตรงไหนคะ เรามาดูกันสิคะ ว่าจะถูกต้องหรือเปล่า จุดที่หนึ่งค่ะ ปลาดาวค่ะ จุดที่สองค่ะ ม้าน้ำเห็นไหมคะ ว่าหันหน้าคนละทิศกัน ต่อไปค่ะ ฟองอากาศของปลาค่ะ สังเกตภาพที่แตกต่างกันห้าจุดกันบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กสังเกตภาพต่อไปนี้ให้ดีนะคะ เปรียบเทียบดูสิคะ ภาพที่สองเปรียบเทียบกับภาพแรกดูสิคะ ว่าตรงไหนที่แตกต่าง เด็กๆหาให้เจอนะคะ หาเจอแล้วให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ ดูสิคะว่าตรงไหนเอ่ยที่แตกต่างจากภาพแรก มีตรงไหนบ้างคะ ดูให้ดีๆนะคะ เด็กๆหาเจอครบแล้วยังคะห้าจุด เรามาดูจุดแรกกันนะคะ จุดแรกนะคะ ปูค่ะ เห็นไหมคะ ปูหายไปค่ะ จุดที่สองค่ะ ที่คาดผมเห็นไหมคะ จุดที่สาม ดวงตาค่ะ จุดที่สี่ล่ะคะ นกค่ะ นกหายไปนะคะ และจุดที่ห้าค่ะ รอยยิ้มของพระอาทิตย์ค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ เรามาเล่นเกมการศึกษากันนะคะ เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้ภาพที่แตกต่างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูสิคะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถเล่นเกมการศึกษาของคุณครูได้หรือเปล่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาจุดต่างกันของภาพ สามจุดนะคะ หาจุดต่างกันของภาพ สามจุด ไปดูสิคะว่ามีภาพอะไรบ้าง เด็กๆสังเกตดูนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ให้เด็กๆนะคะ เปรียบเทียบภาพที่สอง เด็กๆดูสิคะว่าภาพที่สองเนี่ยมีส่วนไหนคะที่แตกต่างจากภาพแรก คุณครูจะให้เวลาเด็กๆ ห้า วินาทีนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูเริ่มจับเวลาเลยนะคะ เจอแล้วยังคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ว่าคำตอบของเด็กๆเนี่ยจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าจุดไหนที่แตกต่าง คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ เริ่มค่ะ เด็กๆหาเจอไหมคะ มาดูสิคะ จุดแรกคือ จุดที่สองค่ะ และจุดที่สามค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ภาพเด็กกำลังเล่นนะคะ เด็กๆเปรียบเทียบดูสิคะ ภาพที่สอง จุดไหนเอ่ยที่แตกต่างกับภาพแรก ครูแตงจะจับเวลา ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ กิฟของเด็กผู้หญิงค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ภาพที่สอง ภาพใดที่แตกต่าง คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สองลายของสุนัขเห็นไหมคะ และจุดที่สาม อยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กๆทายถูกกันบ้างไหมคะ ข้อต่อไปค่ะ ภาพพ่อค้านะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ภาพที่สองตรงไหนที่แตกต่าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูแตงจะจับเวลาแล้วนะคะ เรามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง ดวงตาของพ่อค้าค่ะ จุดที่สามค่ะ ตราช่างค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ตรงไหนเอ่ยที่แตกต่างให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ เรามาดูสิคะ จุดแรกอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ที่ต้นไม้ค่ะ จุดที่สองค่ะ เห็ดค่ะ และจุดที่สามอยู่ตรงไหนเอ่ย ดอกไม้หายไปค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เปรียบเทียบกันดูนะคะ ภาพที่สอง ส่วนไหนเอ่ยที่หายไปที่แตกต่างนะคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ เวลาค่ะ มาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง และ จุดที่สามค่ะ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆสังเกตภาพต่อไปนี้ให้ดีนะคะ ดูภาพที่สองนะคะ เปรียบเทียบกันเลยค่ะ กับภาพแรก ตรงไหนคะที่แตกต่าง เด็กๆหาจุดที่แตกต่างให้เจอนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ หาภาพที่แตกต่างเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูจับเวลานะคะ เรามาดูสิคะ ว่าคำตอบของเด็กๆเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่า จุดที่หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ แตกต่างกันมีเส้นสีขาวด้วย จุดที่สองค่ะ และจุดที่สามค่ะ กระเป๋าที่เสื้อนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ เกมหาจุดต่างกันของภาพห้าจุด หาจุดต่างกันของภาพห้าจุดนะคะ คุณครูจะเพิ่มเวลาให้เด็กๆเป็นสิบวินาทีนะคะ เรามาดูกันสิคะว่ามีภาพอะไรบ้าง เด็กสังเกตภาพให้ดีนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูจะจับเวลานะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ห้าจุดนะคะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ จุดแรกค่ะ จุดที่สองค่ะ ลายของยีราฟค่ะ จุดที่สาม หูช้าง จุดที่สี่ค่ะ และ จุดที่ห้าค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ มาดูกันสิคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ค่ะ และจุดที่ห้าอยู่นี่ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ หาจุดที่แตกต่างให้เจอนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันดูนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง จุดที่สามค่ะ จุดที่สี่ และจุดที่ห้า เด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สังเกตภาพต่อไปนี้ให้ดีนะคะ ภาพที่สอง ตรงไหนเอ่ยที่แตกต่าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วคุณครูจับเวลาเลยนะคะ หมดเวลาค่ะ มาหาจุดที่แตกต่างกันดูนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง จุดที่สามค่ะ สีของหมอนเห็นไหมคะ จุดที่สี่ค่ะ และจุดที่ห้าค่ะ เข็มของนาฬิกาหายไป ต่อไปค่ะ เด็กสังเกตภาพต่อไปนี้ให้ดีนะคะ แล้วเปรียบเทียบดูสิคะ ภาพที่สองตรงไหนเอ่ย ที่แตกต่าง จากภาพแรกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ครูแตงจับเวลาเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ค่ะ และ จุดที่ห้าค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆสนุกกับการหาภาพที่แตกต่างกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูแตงก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ การบ้านทักษะการคิดเล่มที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ ให้เด็กเรียนนะคะ วงกลมภาพข้างบนจุดที่แตกต่างกับข้างล่าง ห้า จุดนะคะ เด็กๆตั้งใจทำให้ดีนะคะ ฝึกทักษะการสังเกตด้วยค่ะ เด็กอย่าลืมทบทวนในสิ่งที่เรียนรู้กันไปวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์โควิดค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ สวมแมสทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย